ครับบ้านเราก็มีทะเลหมอก นะครับคล้ายภูทับเบิก บ้านใครมีบ้างนะครับ ในช่วงเช้า วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ทะเลหมอกมาที่อีสานใต้ เมื่อวานฝนตกครับ เมื่อวานฝนตกวันนี้ก็ ทำให้มี ทะเลหมอก สวยงามทีเดียว ใครตื่นสายไม่ได้ดูฮะช่วงเช้า เวลาประมาณ หกโมงจะเจ็ดโมง นะครับมันจะมีทะเลหมอก ชมธรรมชาติ ทะเลหมอกกันสวยงาม ลุงสมบูรณ์จะไปนาแต่เช้า นะครับ